สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์แปดนาที เย้ การแพทย์แปดนาทีครั้งนี้นะครับครั้งที่763นะครับผมประจำวันนี้วันที่15ธันวาคม2563นะครับอยู่กับผมนายแพทย์โอลาลิมุสิกวงศ์นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วเช็คภาพเช็คเสียงให้สักนิดหนึ่งนะครับหลายคนอาจจะบอกว่าภาพตรงนี้ไม่ค่อยชัดอ่ะก็ ถูกต้องครับ <laughs> ภาพนี้อาจจะไม่ชัดเท่ากับ ที่ background อีกแบบหนึ่งนะฮะแต่ก็ คิดว่าพอดูได้เนาะนะครับพอดูได้นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วนะฮะ บอกหมอหน่อยนิดนึงนะครับภาพและเสียงเป็นอย่างไรนะครับ นี่หมอขออนุญาตแชร์ด้วยนะฮะช่วงนี้น่าจะมีคนดูเยอะแหละเพราะว่ายังไม่ดึกมากนะฮะ เราก็แชร์ไปเลยนะฮะรัวๆ ถือว่าเป็นช่องทางนะฮะเป็นช่องทาง มีคนคอมเมนต์มาแล้วนะคุณจี๊ดนะครับ สวัสดีครับเป็นอย่างไรบ้างครับภาพและเสียงวันนี้เป็นยังไงนะฮะ <laughs> คุณฟลุ๊กบอกวันนี้มาเร็วก็พยายามทำให้เร็วขึ้นนะครับทุกคนจะได้แบบ ไม่ต้องดูย้อนหลังนะครับไม่ต้องดูย้อนหลังกันนะ คุณ สุนันทาสวัสดีครับ หมอต้องชะโงกหน้าดูเลยนะครับคอมอยู่อีกมุมนึงโอเคอย่างนี้น่าจะดีขึ้นนะครับ โอเค ภาพและเสียงโอเคอยู่ใช่ไหมครับ โอเคถ้างั้นหมอไปต่อเลยนะวันนี้นะครับจะมาพูดหนังสือเล่มนี้นะฮะ The Minimal Stimulation and Natural Cycle in In Vitro Fertilization นะฮะของสำนักพิมพ์ Springer นะครับโอเคเล่มนี้นะฮะก็ต้องบอกก่อนว่าแปลเป็นไทยคืออะไรเรื่องของการทำเด็กหลอดแก้วนะ In vitro fertilization นี่คือเด็กหลอดแก้วนะครับ Minimal stimulation ก็คือกระตุ้นไข่โดยใช้ยาน้อยๆหรือ natural cycle คือไม่ใช้ยาเลยโอ้โหคอนเซ็ปต์นี้นะไม่ใช้ยาเลยหรือใช้ยาน้อยนะครับซึ่งทำไมเขาถึงมีคอนเซ็ปต์แบบนี้ออกมานะครับเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนะครับ เล่มนี้ ออกมาได้3ปีแล้วเนาะตีพิมพ์ 2017 นะครับ จริงบอกเขาได้มานานแล้วนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนี้ก็หยิบมาอีกรอบหนึ่งนะครับ บทนำนะวันนี้เป็นตอนที่1เนี่ยคือบทนำก่อนต้องบอกงี้ ตอนนี้เนี่ย concept ในปัจจุบันของการทำเด็กหลอดแก้วนะครับก็คือ อยากให้ได้ไข่เยอะๆนะครับให้ไข่เยอะๆทำไมถึงอยากให้ไข่เยอะๆเพราะว่าถ้าไข่เยอะๆนะครับก็จะได้ตัวอ่อนเยอะนะง่ายมากนะครับสมมติว่าทำเด็กหลอดแก้ว1ครั้งเนี่ยนะครับ ได้ไข่20ใบกับไข่5ใบความรู้สึกของเราว่าเฮ้ยได้ไข่20ใบเนี่ยก็น่าจะดีใช่ไหมพอปฏิสนธิแล้วเนี่ยก็อาจจะได้ตัวอ่อนสัก10ใบ10ตัวอ่อนนะครับเทียบกับ5ใบ ถ้าความสำเร็จ 50% เท่ากันอาจจะได้แค่สัก2ตัวอ่อนหรือ3ตัวอ่อนอย่างนี้เป็นต้นคอนเซ็ปต์เขาเลยบอกว่า อยากให้ได้ไข่เยอะๆนะครับอยากให้ได้ไข่เยอะๆอย่างไรก็ดีณปัจจุบันเราก็คิดว่าเทคนิคในการดูแลตัวอ่อนในการเลี้ยงตัวอ่อนเนี่ยเราดีขึ้นมากเทียบกับปี 1980 นะตามที่ในหนังสือเนี่ยบอกนะครับ บอกว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยเทคนิคเราดีขึ้นมากเราสามารถเลี้ยงตัวอ่อนได้รอดมากขึ้นนะครับเราสามารถเลี้ยงไปได้ถึง day 3 day 5 เลยนะครับเกรดตัวอ่อนก็ดีขึ้นนะครับ แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องใช้ตัวอ่อนจำนวนเยอะเลยนะครับเราคงไม่ได้ใช้ตัวอ่อนถึงกับ10ใบหรอกถ้าเราเลี้ยงตัวอ่อนได้ดีคุณภาพดีตลอดนะครับ นะก็เลยคอนเซปต์นี้เขาบอกว่าเพราะนั้นจริงๆตัวอ่อนไม่จำเป็นต้องได้เยอะนะครับอันนี้อันที่หนึ่ง ต่อมาก็คือว่าเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยธรรมชาติเนี่ย ดีที่สุดแล้วหมายความว่าปกติคนเราเนี่ยไข่ตกแค่ฟองเดียวนะครับปฏิสนธิก็ปฏิสนธิกับไข่ฟองเดียวนะครับ ฝังตัวก็ฝังตัวอ่อนตัวเดียวนะครับธรรมชาติมีความสามารถในการคัดเลือกตัวอ่อนด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วการที่เราใช้ยาเยอะๆกระตุ้นเยอะๆได้ตัวอ่อนเยอะๆอาจจะไม่จำเป็นเพราะตัวอ่อนที่ออกมา ไม่ได้แข็งแรงอันนี้ก็จะเป็นอีกคอนเซปต์หนึ่งนะครับ ต้องบอกนี้ไม่มีคอนเซปต์ไหนถูกผิดตอนนี้ในทั้งโลกเขาก็ยังเถียงกันอยู่นะว่าจะเอายังไงกันดีนะครับ โอเคแต่กลับมาที่บอกว่าใช้ยาน้อยๆเนี่ยกระตุ้นน้อยๆเนี่ยก็สามารถตั้งครรภ์ได้แล้วนะครับแล้วข้อดีคืออะไรอีก ข้อดีคือ1ถ้าใช้ยาน้อยค่าใช้จ่ายจะ ลดลงเยอะเลยหลายๆท่านที่เคยทำเด็กหลอดแก้วนะครับท่านใดเข้ามาแล้วลองบอกหมอหน่อยนะครับ ถ้าใช้ยาเยอะกับใช้ยาน้อยเนี่ยบางทีนะค่าใช้จ่ายต่างกัน 20% กับ 100% เลยนะครับลดลงได้ 80% เลยนะถ้าเราใช้ยาน้อยนะครับอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สอง เมื่อเราใช้ยาน้อยนะครับ side effect จากการ จากการใช้ยาเยอะนะครับหรือว่าจากการที่มีไข่เยอะมันก็จะน้อยลงนะครับเรื่องที่ภาวะเรียก OHSS นะครับ OHSS เนี่ยก็จะลดลงนะครับ เพราะว่าเราใช้ยาน้อยท้ององท้องอืดจากการได้ยาเยอะๆจากการได้ไข่เยอะๆก็จะน้อยลงนะครับ ต่อมานะครับ แม่จะสเตรสน้อยกว่าจะมีความเครียดน้อยกว่าถ้าใช้ การใช้ยาน้อยๆนะครับอันนี้ก็บวกลบเนาะ ฟังโดย concept หมอก็ฟังหูไว้หูเรื่องเพราะว่ายังไงก็ฉีดยาอยู่ดีนะครับเวลาฉีดยาเนี่ยเข็มก็เข็มฉีดครั้งเดียวเหมือนกันนั่นแหละอย่างมากก็เพิ่มจำนวนเข็มนิดหน่อยนะครับ แม่ก็จะ stress น้อยหรือ stress มากจากการถูกฉีดยาอันนี้ก็บวกลบนะครับหมอก็อาจจะไม่ได้ค่อยได้เชื่อเท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้เนี่ยคือประโยชน์นะครับแล้วเขาบอกว่ามีคนไข้กลุ่มใหญ่เลยนะครับที่เหมาะสมกับการรักษาโดยใช้ยาน้อยๆเช่น นะครับกลุ่มที่ผู้ชายเป็นหมัน หรือผู้ชายน้ำเชื้อน้อยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าผู้หญิงถ้าคุณแข็งแรงดีนะครับคุณฉีดยาน้อยๆเนี่ยคุณก็ได้ไข่อยู่ดีคุณไม่ต้องเพิ่มยาแบบ เยอะมากๆปกติก็จะมีให้300ให้450เนี่ยก็อาจจะไม่ถึงนะครับ อาจจะใช้แค่150ก็ได้นะหรือ225ก็ได้อันนี้คือโดสยานะครับ ก็นี่แหละนะครับ1นะเป็นจากผู้ชาย2หรือเป็นจากผู้หญิงก็ได้ที่มันมีปัญหาที่ท่อนำไข่ ย้ำนะที่ท่อนำไข่ที่มีปัญหาเรื่องของท่อนำไข่อุดตันหรือ อาจจะเคยทำหมันมาอย่างเงี้ยนะครับจะกลับมาท้องอีกทีหนึ่งท่อนำไข่คุณตันไปแล้วก็คุณทำหมันเนี่ยถ้าคุณทำเด็กหลอดแก้วคุณใช้ยาน้อยๆก็ได้เพราะคุณยังแข็งแรงดีอยู่ นะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยนะครับเป็นปัจจัยที่กลุ่มนี้เนี่ยน่าจะใช้ ยาน้อยๆได้หรือก็อีกกลุ่มหนึ่งนะครับคือข้ามไปเลย คนไข้ที่กลุ่มอายุเยอะมากๆซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่า แม้จะให้ยาไปปริมาณมากเท่าไหร่ ไข่ก็จะได้ประมาณนี้เช่นคนไข้อายุเกิน40ปี42ปี ไม่ว่าจะใช้ยาโดส300 450ก็ได้ไข่ไม่ได้เยอะนะอาจจะได้แค่5ฟองนะครับแล้วออกมาคุณภาพก็ไม่ค่อยดีถ้าใช้ mild stimulation หรือ minimal protocol เนี่ยนะครับ ได้ 1-2 ใบก็ถือว่าได้ไข่ที่คุณภาพดีแล้วนะครับอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เพราะนั้นเนี่ยเป็นคนไข้กลุ่มใหญ่มากๆเลยนะครับที่จะใช้การกระตุ้นแบบนี้อย่างที่บอกนะข้อดีคือค่าใช้จ่ายน้อยกว่านะครับ side effect น้อยกว่า ความเครียดน้อยกว่าและก็มีคนไข้กลุ่มใหญ่เลยที่เหมาะสมกับการใช้การกระตุ้นแบบนี้นะครับ อันนี้คือ concept หนังสือเล่มนี้นะหมอย้ำอีกทีนะครับคือ concept การรักษานี้มีเยอะแยะมากมายนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะมีแค่เหมาะกับคนไข้กลุ่มไหนเท่านั้นเอง วันนี้ก็เป็นแค่เริ่มต้นนะครับน้ำจิ้มบทนำนะครับ หลังจากนี้หมอก็จะพยายามพูดเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะทำให้เป็นซีรีส์ให้จบสักทีนะครับผม โอเค วันนี้คุณกุ้งกิ้งนะฮะบอกนครพนม22องศานะครับคุณประกายทิพย์คุณปิยวานนะครับ โอ้เราทำ ICSI เหมือนกันใช่ไหมครับคุณธิดารัตน์ ควรงดอาหารอะไรไหมหมอว่าทานได้ทุกอย่างเนาะกินอาหารที่ Mediterranean food แล้วกันงดแป้งหน่อยนะครับอย่าอ้วนนะน้ำตาล คุณพันภัยสวัสดีครับคุณฐานทิพย์เมื่อไหร่ รออีกระดับหนึ่งเลยนะฮะคุณฐานทิพย์นะครับ คุณ พิญญพัฒน์เนี่ยเห็นไหมยาแพงจริงๆครับยาแพงมากจริงๆนะเรื่องนี้นะครับ เจนนี่สวัสดีค่ะนะครับ คุณพิมพิสาบอกว่าควรจะไปฉีดสีดูท่อนำไข่ไหม แล้วแต่คนแหละนะครับคุณหมอบางท่านก็อาจจะฉีดเลยตั้งแต่แรกคุณหมอบางท่านก็อาจจะยังไม่ฉีดถ้าดูแล้ว ไม่ได้มีความเสี่ยงท่อนำไข่ตันนะครับผม อาจารย์เคียงสวัสดีครับก็จะพยายามอยู่ฮะเรื่องการผลักดัน โครงการส่งเสริมการเกิดนะพยายามอย่างเต็มที่นะครับมีโอกาสอาจารย์เคียงมาร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมอาจารย์สมโภชนะผมเพิ่มผมเรียกชื่อเล่นนะครับอาจารย์สมโภชนี่ก็สุดยอดนะครับเป็นรุ่นพี่ผมในการเรียนเด็กหลอดแก้วด้วยนะครับเรียนเรื่องนี้เลยนะครับ โอเคก็ขอขอบคุณทุกท่านนะที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะครับ10 นาทีกว่าแล้วนะครับยังไงพรุ่งนี้มาต่อตอนที่2นะครับผมแล้วพบกันนะครับการแพทย์แปดนาที เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับสวัสดีครับ